ดาวพุธย้ายส่งผลทั้ง 4 ราศีนี้ครับเป็นราศีใครบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ครับมีคำตอบแน่นอนนะครับดาวพุธเป็นดาวแห่งการเจรจาแห่งการติดต่อสื่อสารเรียกได้ว่าดาวพุธเด่นนะครับก็ส่งผลทำให้คุณครับมีการที่จะติดต่อมีการพูดจาหรือการสื่อสารที่จะดีและทำให้คุณมีเกณฑ์ที่สำเร็จด้วยทั้ง4ราศีนี้ครับจะเป็นใครบ้างที่ได้รับผลดีจากดาวพุธย้ายและก็ดาวพุธย้ายได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเกษตราธิบดีด้วยก็ส่งผลให้ดวงดาวมีพลังคูณ2เท่ากันเลยทีเดียวครับผู้ที่เกิดราศีกันครับดาวพุธเป็นดาวประจำราศีของคุณเมื่อดาวพุธย้ายเมื่อไหร่ ดวงของคุณก็จะดีเมื่อนั้นนะครับช่วงนี้ครับคุณจะเป็นคนที่มีคำพูดที่ชัดเจนขึ้นความคิดคมขึ้นข้อมูลแน่นขึ้นโดดเด่นในเรื่องของเอกสารการเจรจาการต่อรองเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับ ลุยเลยครับใครที่จะค้าขายหรือพูดคุยคุณจะเจอข่าวดีมีผลสำเร็จตามมาแบบเรียกได้ว่าจัดเต็มกับราศีของคุณเลยครับเพราะดวงดาวประจำราศีคือดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งที่มีพลังเกษตราธิบดีซะด้วยส่งผลทำให้ราศีกันเต็งหนึ่งในเรื่องของความสำเร็จในเดือนนี้ครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับก็ไปอีกหนึ่งราศีครับที่ดาวพุธดูแลโดยตรงส่งผลแรงๆปังๆกับราศีของคุณเลยการโคจรย้ายครั้งนี้ครับทำให้คนราศีเมถุนมีไอเดียมีสติปัญญามีไหวพริบที่ดีนะครับเรียกได้ว่าเสน่ห์แรงจากคำพูดปากพารวยครับและที่สำคัญครับงานที่โดดเด่นในเฉพาะช่วงนี้ครับเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดงานออนไลน์นอกจากนี้ครับคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาแถมยังมีช่องทางและโอกาสลู่ทางอีกมากครับเรียกว่าข่าวดีหลายด้านเข้ามาในช่วงนี้ครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับดาวพุธโคจรเข้าในเรือนลาภะพูดแล้วได้เงินคิดแล้วได้ทรัพย์คำพูดของคุณจะมีอิทธิพลมากครับจะส่งผลทำให้ทุกๆคนได้ฟังแล้วจะรู้สึกคล้อยตามเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้งานที่โดดเด่นของคุณงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอการเจรจาธุรกิจคำพูดของคุณจะสามารถขยับรายได้ของคุณได้มากขึ้นในช่วงนี้มากๆเลยครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลครับดาวพุธโคจรเข้าในเรือนสุภะแปลว่าความสำเร็จชื่อเสียงการเดินทางไกลการเรียนรู้ผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าใครได้ไปเรียนไปติดต่องานนะครับรวมไปถึงการทำตลาดที่ต่างประเทศจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้แล้วนะครับถ้าหากราศีของคุณพูดดีคิดดีแล้วนะครับคุณจะมีโชคจากการเดินทางนะครับการเจรจาความรู้ของคุณช่วงนี้ครับจะส่งผลทำให้คุณยกระดับชีวิตแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการเจรจารวมไปถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับ